ง่ายไหม ง่ายไหมเนี่ย วิธีทำเงินล้านผมเว้ย <laughs> เนี่ยวิธีทำเงินล้านผม ง่ายๆ เอาแบบง่ายๆเลย เอาแบบว่าคนที่เข้าใหม่ก็เข้าใจได้ หลายๆ ครั้งผมรู้สึกว่า เขาบอกหูอยากให้ทุกคนรู้จักพวกนี้นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย แต่ว่าทำไมนักวิชาการหรือคนที่มีความรู้จริงๆ ถึงออกมาพูดในมุมที่ภาษายากเหลือเกิน สวัสดีครับ อยู่กับผมเต้ NATEE CHALEECHAT นะครับ ก็เราเล่น Mitrade กันมานี่สัปดาห์ที่ 3 แล้วนะครับผมย้ำว่าเล่น 3 สัปดาห์เนอะแต่ว่าเราใช้บัญชี demo ทั้งนั้นเลย ตั้งใจจะลองใช้บัญชีจริง แต่ปัญหาของผมก็คือ <laughs> ไม่มีตังค์ เอาไว้ก่อนนะกันนะ เดี๋ยวสมมติอันนี้ผมทำเขาเรียกอะไรทำคลิปหลายคลิปแล้วเนาะถ้าเว็บ Mitrade อยากจะสนับสนุนผมก็ตามนั้นแหละ ก็ทักมาแล้วกันนะ <laughs> นะเขาก็เล่นหลายหลายคลิปนะ ซึ่งอย่างที่ผมจะบอกว่าตอนนี้ผมเล่น crypto อ่ะเหมือนผมแสดงฝีมือได้ไม่เต็มที่เว้ย ดูประโยคผมซะก่อนเถอะเหมือนผมแสดงฝีมือได้ไม่เต็มที่จริงๆนะส่วนของตอนเล่น crypto เพราะว่ามันเหมือนโดนเจ้าลากอย่างที่ผมบอกโดนลากขึ้นลากลงตลอดเวลาเลย เดี๋ยวผมพาไปดูในส่วนของตรงนี้ เห็นไหมที่ผมซื้อไว้ HK 50เนี่ย ซึ่งผมไม่ได้รู้หรอก เอาจริงนะ ผมไม่ได้ฉลาดถึงขนาดว่าโอ้มันคืออะไรยังไงอะไรขนาดนั้นแต่ว่าผมดูตามรูปแบบของกราฟ ของกราฟขออภัยด้วย ผมจะมองออกว่ามันขึ้นหรือลง อย่างเงี้ย แต่ว่าพอ crypto ผมว่ามันมีเจ้าอ่ะ พอมันมีเจ้าลากอ่ะ ก็ลำบากเราอ่ะ อย่าสนใจสิวผมนะ ผมสิวขึ้น <laughs> นั่นแหละผมโดนเจ้าลาก crypto อ่ะแล้วดูอันนี้ดิ นี่นะ ผมเปิดไว้ตั้งแต่วันที่19ใช่ไหมวันที่28ก็ประมาณ9วันละ จะ10วันแล้วนะ ผมซื้อไว้เมื่อประมาณ9วันที่แล้ว ผมซื้อตอนราคาตอนนี้ที่ 21,710 นะครับผม แล้วก็เปิดออเดอร์ไป ซึ่งราคาปัจจุบันตอนนี้มันมากกว่าเดิมประมาณ 1,000 1,000 เนี่ยทำให้ผมได้กำไรมา 12,000 เห็นตรงนี้นะ 12,000 จริงๆ เดี๋ยวครับมีรายละเอียดให้เห็นไหม นี่อันนี้เห็นนะนี่ ยอดกำไรขาเข้า USD บวก 12,000 12,000 อ่ะ 10 วันผมได้เงิน 12,000 เสียดายอย่างเดียวจริงที่มันเป็น demo เสียดายมากเป็น demo ถ้ามันเป็นของจริงนะมึงเอ้ยผมถึงบอกไงว่าอ่ะถ้าไม่เล่นไม่เป็นไรนะสำหรับแอปนี้ แต่ว่าผมอยากให้ลองเข้ามาลองเทรดดูก่อน บางคนอาจจะรู้สึกได้ว่า เฮ้ยกูเล่น crypto แล้วกูแม่งไม่โอเค คุณลองเทรดอย่างอื่นก็ได้โภคภัณฑ์ forex สินค้า เงินตราอะไรอื่นๆเงี้ยลองเทรดดู คือถ้าเราเลือกที่จะใช้ชีวิตแบบนี้สำหรับผมนะ ผมเป็นคนที่เลือกใช้ชีวิตแบบนี้แล้วอ่ะก็เลยอยู่ธีมนี้มาตลอด แล้วผมก็ไปเสียกับ future ของ crypto ค่อนข้างจะเยอะนะเว้ยในส่วนของ Binance อ่ะมันกลายเป็นว่าผมมาพลาดเยอะใช้คำพูดนี้ตรงๆเลยนะ ก็พลาดเยอะ แล้วพอมาผมกลับมาเล่น Forex อีกทีนึง ผมกลับมาซื้อหุ้นซื้อพวกอะไรอย่างเงี้ย มันกลายเป็นว่าเฮ้ยตัวเองรู้สึกว่ารู้สึกแม่นกว่าเดิมแฮะ ให้ความรู้สึกอย่างนั้นจริงๆนะว่าแม่นกว่าเดิม ก็เลยตัดสินใจว่าอ่ะงั้นกลับมาลองเล่นตัวอื่นดูมันก็ได้ Forex อย่างเงี้ยลองดูอะไรอย่างงี้ ผมไม่ได้ให้ไปเล่นไอ้พวกอะไรแชร์ลูกโซ่นะไปเล่น Forex จริงๆนะตามเว็บไอ้อย่างเงี้ยก็คือเป็น Mitrade ใช่ไหมแล้วถ้าว่าคุณมองว่าหุยไม่อยากเล่นแอปนี้ไปเล่นแอปอื่นก็ได้ก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรแต่แค่รู้สึกว่าสำหรับผมอ่ะมันคือรู้สึกว่า crypto มีเจ้าลากอ่ะ ก็เลยแบบ พักก่อนแล้วกัน เดี๋ยวผมพาไปดูตรงนี้เว้ยตรงที่ผมปิดไปแล้วซึ่งอันนี้คือปัจจุบันที่ผมเปิดอยู่เนอะก็ได้กำไรไปแล้ว 12,000 ดอลลาร์ ผมกดปิดตรงนี้ก็ได้แต่ว่าวันนี้วันเสาร์ผมอัดคลิปอะวันเสาร์มันก็จะทำให้ผมไม่สามารถซื้อขายได้มันต้องรอเปิดตลาดวันจันทร์นี่อันนี้ก็เป็นเรื่องน่ารำคาญใจอย่างหนึ่งนะในส่วนของการเทรดอื่นๆมันจะปิดตลาดวันหยุดอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะดูลำบากกลางคืนผมกลับมาตอนกลางคืนผมก็เล่นไม่ได้เพราะว่ามันตลาดปิด ก็มีเพราะฉะนั้นมันมีความเป็นไปได้ทั้งหมดครับที่ว่าเอ้ยอันนี้มันน่ารำคาญอ่ะอันนี้มันน่ารำคาญนู่นนี่นั่นมันมีนะมันไม่ได้แบบ smooth อ่ะไม่เหมือน crypto เปิด24ชั่วโมงเลยคนนั่งเทรด24ชั่วโมงเลย แต่รู้สึกว่ามีเจ้าหลาก <laughs> อะไรเงี้ยก็เลยไม่ได้เล่นผมให้ดูในส่วนของผลการดำเนินงานของผมแล้วกันนะ อันนี้ผมเทรดforex อันนี้ผมเทรด forex ไปนะอันนี้ผมเทรด forex คู่เงินคือ USD ก็ Japan อเมริกากับ Japan นะครับผม ขาย 0.2 ได้กำไรมา500ดอลลาร์ ทุกคนจะเห็นตรงๆนะเห็นกันชัดๆเลยนะครับผมได้กำไรจากการตรงนี้500ดอลลาร์โอเควันที่19แล้วก็ซื้อ NAS ไปครับผม NAS 100ได้กำไรมา 1,400 ดอลลาร์ นี่อันนี้ขาย10ล็อตนี่ราคาเปิดเท่านี้ปิดเท่านี้ ซื้อบิตคอยน์แต่บิตคอยน์ผมไม่อยากให้พูดถึงสักเท่าไหร่นะเพราะว่าบิตคอยน์อย่างที่บอกมันเป็น crypto ผมว่า มันเดายากมันดูยากคืออย่างเนี้ยผมมองออกผมพอจะมองออกว่ามันจะขึ้นหรือมันจะลงอย่างเนี้ยผมพอมองออกมันจะขึ้นหรือมันจะลง อย่างนี้เดี๋ยวผมดู NAS 100ใช่ไหมท่านดูนะ ถ้าตรงนี้มันไม่ขึ้นอ่ะเนี่ยที่จริงอ่ะถ้าจังหวะเนี้ยมันควรจะแบบขึ้นกระตุกขึ้นมานะควรตรงเนี้ยควรจะกระตุกขึ้นมาแต่เราจากตรงนี้นะแต่สุดท้ายมันไม่กระตุกขึ้นมาเว้ยมัน ไซด์เวย์มาอย่างนี้เลยอ่ะ ก็เรียกว่า อันนี้ผมไม่เล่นแล้วกันนะพูดตรงๆนะถ้ามาอย่างเงี้ยอันตรายอันตรายแต่ถ้าถามว่าเปอร์เซ็นต์ไปทางไหนน่าจะขึ้นเปอร์เซ็นต์น่าจะไปทางทิศทางที่ขึ้นดีขึ้นนะครับผมแต่ว่าอันตรายไม่ผมขออนุญาตผ่านไปตรงนี้ถ้าเจออะไรแบบเนี้ยก็จะไม่เล่นนะครับเนี่ยแต่ถ้าเป็น USD Japan เนี่ยเปิด131ก่อนนะ131กูไปเปิดตั้งแต่เมื่อไหร่วะ <laughs> เอาเป็น1ชั่วโมงกันโทษ โอเค นี่131.95เกือบ132ประมาณนี้ <coughs> น่าจะประมาณนี้ไหม10วันที่19เหรอ 19โอเค ก็น่าจะอยู่โซนๆนี้ครับผมประมาณนี้มุมที่19เนาะ19เนี่ยว่า19นี่แหละอยู่โซนนี้แหละอยู่ประมาณนี้แหละประมาณนี้เนี่ย นะครับแล้วเราก็รู้สึกได้ว่าราคามันกำลังจะลงตอนที่เราซื้อตรงเนี้ย เราก็เลยตัดสินใจปุ๊บปล่อยขายแล้วก็ลงจริงอ่ะก็ลงจริงอ่ะ ก็ลงจริงๆตามที่เราคิดนั่นแหละไม่ได้ซีเรียสอะไรเราแทบจะอยู่จุดสูงๆของช่วงเวลานั้นๆด้วย ถ้าสังเกตดีๆผมอยู่จุดสูงๆของช่วงเวลานั้นด้วยราคาเปิด 131.95 เนี่ยก็จะประมาณเนี้ยเนี่ยประมาณเนี้ย ถูกแล้ว ถูกแล้วแล้วก็มาขายตอน22 28 28 28 28ของวันที่เท่าไหร่ไม่รู้จำไม่ได้นั่นแหละประมาณนั้นแหละ ก็ได้มา500กว่า อันนี้ก็ได้ NAS 100เนี่ย NAS 100หน่อยวะ ผมเปิด1154 115 1154นี่ประมาณนี้ประมาณนี้ ประมาณนี้นะครับผมประมาณนี้นะ นี่ประมาณนี้แล้วผมก็รู้ว่าณตอนนั้นอะณตอนนั้นอะผมรู้สึกว่าจะเป็นเทรดระยะสั้น ใช่ปะถ้าจะใช่แหละเทรดระยะสั้นผมก็ตัดสินใจว่ามันขึ้นไม่นานเนี่ยตรงเนี้ยขึ้นไม่นานแล้วก็กดขายซึ่งมันก็ได้กำไร 1,400 จริงๆก็ไม่ได้ผิดอะไรก็ถูก ก็ถูก <laughs> ก็ถูกอะไม่รู้จะพูดยังไงก็ถูกอะแต่อันนี้ผมไม่นับนะที่ผมบอกนี่แม่นอะไรเงี้ยผมไม่นับนะ บิตคอยน์ไม่นับจริงๆนับไม่ได้ นับอะไรไม่ได้เลยบิตคอยน์ <laughs> โอ้โหหนักมากนะครับ อันนี้ก็ให้ดูนะครับผมดูแบบการ คำนวณของผมเป็นแบบนี้นะ ตัวของที่เปิดอยู่ตรงนี้ผมเสียดายมากผมอยากจะกดปิดไปซะนี่ผมกดซื้อไป10ล็อตยังขึ้นอยู่เรื่อยๆซะงั้นซื้อไปตอนเท่าไหร่มันเนี่ย จำไม่ได้ซะแล้วซื้อเท่าไหร่ก็ไม่รู้จำไม่ได้ซะแล้วอ่ะช่างมันผ่านไปเพราะว่าอันนี้เป็นบัญชี demo นะครับไม่ใช่บัญชีจริงถ้าแม่อยากได้ผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการแต่ไม่เอา FC นะครับผมไม่อยากมีปัญหาเรื่องเงิน พูดกันตรงๆเราไม่อยากมีปัญหาเรื่องเงินกันบางคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยงั้นผมฝาก เต้เทรดได้ไหมอะไรเงี้ยผมโอนให้10,000ฝากเต้เทรดได้ไหมได้คือได้เสียคือเสียผมที่จริงตอนแรกผมก็คิดอย่างนั้นนะตอนที่เปิดช่องแรกๆผมตั้งใจจะทำอย่างนั้นด้วยซ้ำไปแต่ว่าผมว่าไม่โอเคว่ะ การเอาเงินคนอื่นมาถือไม่ใช่อะไรที่ดีเลย ก็เลยตัดสินใจว่าไม่ทำดีกว่าเพราะตอนแรกคิดตอนแรกกะว่าจะเปิดพอร์ตอ่ะรับ10ไม้สมมตินะรับ10ไม้คนละ10,000ได้100,000ผมเทรดให้ แล้วได้กำไรเท่าไหร่เอาไปผมขอค่าเล่นต่อวันวันละ250ถึง 1,000 บาทตอนแรกผมคิดแค่นี้เลย ผมคิดแค่นี้เลยไม่ว่าจะได้หรือจะเสียคุณต้องจ่ายค่าเล่นให้ผมประมาณวันละ 1,000 บาทสมมติ10ไม้ก็คนละ100สมมตินะผมคิดแบบนี้ แต่คิดไปคิดมาเอาตังค์เขามาใช้อ่ะ ถ้ามันได้มันก็ดีไปถูกป่ะแต่ถ้ามันเสียเมื่อไหร่นะงานเข้าผมเลยก็เลยตัดสินใจว่าไม่เอาดีกว่าอย่าเอาอะไรมาเสี่ยงแบบนี้เลย ก็เลยตัดสินใจเล่นเองแล้วก็มารู้ว่า crypto มันดูกราฟตามที่เราเคยดูที่เรารู้จักมาเทคนิคที่เราเคยเรียนรู้มามันใช้ไม่ได้ น้ำตาไหลจริงๆนะมันใช้ไม่ได้จริงๆด้วย <laughs> อะไรเงี้ยนั่งคิดเงี้ย ว่ะมึงใช้ไม่ได้จริงๆด้วย <laughs> อะไรเฮ้ยจังหวะนี้มันต้องขึ้นละเอ้าทำไมมันลงอ่ะเฮ้ยจังหวะนี้มันลงอ่ะเอ้าทำไมมึงขึ้นอ่ะคือนั่งแบบนั่งอย่างเงี้ยนั่งแบบนั่งทั้งวันเลย crypto ช่วงแรกมันดีนะมันเหมือนกับว่าเราโอเคพอจะเดาออกแต่พอช่วงหลังๆนี่ไปเลยชีวิตไปหมดเลยไปไม่ถูกเลย ก็เลยไปไม่ถูกไม่รู้ยังไงดีขออนุญาตดูในส่วนของ Forex แล้วกันนะForex เดี๋ยวผมจะแนะนำเทคนิคสั้นๆในการเล่นของผมแล้วกันว่าผมเล่นยังไง อย่างสมมติForex นะสมมตินะขออนุญาตเป็น Forex นะไม่ตัดขออนุญาตตัด crypto ทิ้งนะผมไม่ได้ว่า crypto นะเว้ยแต่ว่าเดายากชิบหายเลยAUD เห็นไหมครับ AUD USD ผมจะบอกเทคนิคนะครับเป็นเทคนิคสำคัญ สำหรับผมนะครับของผมนะครับผมบอกก่อนนะว่าผมไม่ได้มีอาจารย์หรืออะไรยังไงมันเป็นความรู้ที่เรา ศึกษามาแล้วเรารู้สึกว่ามันเป็นอย่างนั้นและมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับโอเคไหมอันนี้โอเคนะ เดี๋ยวผมจะพูดตรงนี้ก่อนนะง่ายๆก่อนนะเส้นที่เปิดมาไม่ต้องเอา indicator อะไรเลยนะผมไม่พูดถึง indicator อะไรเลยนะที่จริงผมมี indicator สำหรับตัวเข้าแล้วก็ออกด้วยแต่ว่าผมไม่ได้พูดถึงนะเอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อนเอาง่ายๆเลยนะ คุณเห็นเส้นเนาะ เส้นกราฟไหมครับผมอันนี้ตัวนี้ตัวสีฟ้าเนี่ยมันจะมี3เส้นนะเมื่อเปิดมาจะเปิด3เส้นเนี่ยแล้วแต่แอปนะแอปนั้นสีอะไรอะไรยังไงก็ว่ากันไป ถ้าเราเห็นนะครับผมนี่แอปเลยถ้าเราเห็นสีมันจะมีเส้นเขาเรียกไงอันนี้เนี่ยตัวเนี้ยมันเหมือนเทรนกราฟเนอะจะไปทางไหนทิศทางเนี้ยเนี่ยสีฟ้าเนี่ยสีฟ้าอันนี้คือเทรนนะเทรนกราฟ นี่ผมบอกนะที่ผมบอกแล้วนะนี่ผมบอกแล้วนะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวคลิปที่4เราต้องบอกว่าเฮ้ยผมเข้าใจแล้วครับแบบนี้เลยนะ <laughs> เอางี้เลยนะโอเค อันนี้คือเทรนกราฟนะครับผมเดี๋ยวเราบอกอีกทีนึงว่าดูยังไง แล้วก็อีก2อันครับจะเป็นสีเหลืองกับสีเขียวอันนี้มันจะมาใกล้ๆเคียงกันเรียกว่ามาเกือบจะขนานกันเลยแต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่มันไม่ขนานกันถ้าสังเกตดีๆครับผมอย่างตัวเนี้ย สี อันนี้สีเหลืองสีเหลืองตัดกับสีเขียวเมื่อไหร่เห็นไหมครับมันจะเป็นเนี่ยถ้าสีเหลืองตัดกับสีเขียวเมื่อไหร่มันจะลง เราดูนะเห็นไหมพอสีเหลืองตัดสีเขียวเมื่อไหร่ปุ๊บมันจะลง มันจะลงมันจะลงมันจะลงเห็นมันจะลงปุ๊บเนี่ยเห็นไหมมันตัดกันปุ๊บมันลงเลย <laughs> เห็นยังเห็นยังสีเหลืองตัดสีเขียวปุ๊บลงปั๊บเลยลงปั๊บเลยนะลงเลยนะลงเห็นเลยนะโอเคนะ เอาแค่นี้นะอันนี้ง่ายๆนะง่ายไหมง่ายนะ ดูแค่นี้นะแต่ว่าไม่ได้หมายความว่าดูอันนี้แล้วมันจะจบ 100% นะแต่ผมให้ดูแบบง่ายๆก่อนนะดูคร่าวๆก่อนนะแล้วเดี๋ยวผมค่อยแนะนำอีกอันนึงเอามาดูประกอบกันเอาดูง่ายๆก่อนดูอันนี้ง่ายๆก่อนมา โอเคเมื่อกี้ผมบอกว่าอะไรนะสีเหลืองเนี่ยตัดสีเขียวปุ๊บมันจะลงใช่ไหมเห็นไหมครับมันจะลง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 เอาละแล้วพอสีเหลืองขึ้นไปตัดสีเขียวใหม่อีกรอบนึงเห็นไหมพอมาลงถึงสุดปุ๊บสีเหลืองขึ้นไปตัดสีเขียวเกิดอะไรขึ้นครับทุกคนราคามันก็เริ่มขึ้น เป็นไง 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 เริ่มรู้สึกยัง เริ่มรู้สึกยัง เริ่มรู้สึกแล้วนะเอานะ โอเคนะ ง่ายๆนะ อันนี้เล่นกันง่ายๆก่อนนะครับ อันนี้คือรูปแบบง่ายๆเลยนะ เอาแค่นี้ ที่จริงมันจะมีอีกในเรื่องของเทรนตรงนี้อีกอันหนึ่งนะครับ ผมว่าเราต้องมองยังไง เราถึงจะรู้โอ้มันจะขึ้นไปมากแค่ไหน หรือว่ามันจะลงต่ำแค่ไหน อย่างสมมติเนี้ย เราจะรู้ว่าลงต่ำมากแค่ไหน ดูจากเส้นนี้เป็นหลัก ดูจากเส้นนี้เป็นหลักนะครับ แล้วถ้าเราเห็นว่ามันขึ้นมากแค่ไหน ก็ดูจากเส้นนี้เป็นหลักเช่นเดียวกัน ง่ายไหม ง่ายไหม เนี่ย วิธีทำเงินล้านผมเว้ย <laughs> เนี่ยวิธีทำเงินล้านผมโคตรแบบ peak เลย peak สุดอะเนี่ยง่ายๆเลยง่ายๆเลยไอ้อย่างตรงนี้อะทุกคนก็จะเห็นว่า มึงก็ปุ๊บพอมันสีเหลืองตัดสีเขียวปุ๊บแล้วมันก็ไปตัดไอ้เส้นเทรน เส้นเทรนอีกทีนึงใช่ไหมแล้วก็ขึ้นไปยาวๆเลย ขึ้นไปยาวๆเลยขึ้นไปยาวๆปุ๊บถ้าสังเกตดีๆครับผมมันจะมีจังหวะตัดอีกรอบนึงทำท่าเหมือนจะลงตรงนี้มันจะลงแต่มันไม่ลงนะมันไม่ลงนะมันยังขึ้นไปต่อแล้วมันทำท่าเหมือนจะตัดตรงนี้แต่สุดท้ายมันไม่ลงนะมันยังขึ้นไปอีก แล้วทำท่าตัดตรงนี้ปุ๊บเหมือนจะลงนะแต่สุดท้ายมันก็ยังเด้งต่อไปอีกซึ่งตรงนี้มันมีวิธีการคิดอีกว่าต้องทำยังไงแต่ว่าที่ผมพูดง่ายๆก่อนก็คือเอาให้เข้าใจง่ายๆก็คือถ้าเส้นมันตัดกันเมื่อไหร่ราคามันก็จะเปลี่ยนลงเส้นมาตัดกันอีกทีนึงราคาก็เปลี่ยนขึ้นอันนี้เข้าใจง่ายๆก่อนนะครับผมเนี่ยเส้นมาตัดกันไม่ต้องไปเปิด indicator อะไรเลยง่ายๆเลยถ้าเป็น NATEE CHALEECHAT คือดูกราฟง่ายๆสไตล์ NATEE CHALEECHAT สุดๆเลย แต่สิ่งที่มีปัญหาคือนี่ไงมันตัดกันแล้วมันก็ต้องลงสิ แล้วสุดท้ายมันลงไหมล่ะดูดิ มันลงจริงๆนะแต่ว่ามันลงแค่นี้เองมันลงแค่นี้เองเห็นไหมลงแค่ช่วงแบบสั้นๆเองผมก็ต้องพอดกราฟป่ะวะ สมมติผมพูดตรงนี้ใช่ป่ะปุ๊บมันก็ลงนะเห็นไหมว่ามันลงมานะ ตรงมันตัดปุ๊บแล้วมันก็ลงนะเว้ยมันไม่ใช่ไม่ลงนะครับทุกคนทุกคนจะเห็นว่ามันลงเหมือนกันนะ แต่ว่ามันลงได้ไม่เท่าไหร่ซึ่ง มันต้องมีจุดเข้าและจุดออกด้วยเดี๋ยวเรื่องจุดเข้าจุดออกเดี๋ยวผมค่อยแนะนำกันอีกทีนึงแต่เนี้ยจุดเข้าอันเนี้ยจุดเข้านะถ้าตัดปุ๊บจุดเข้าเฮ้ยลงไอ้สัตว์กด เฮ้ยลงว่าลงกดปุ๊บลากมาปุ๊บเรียบร้อยทำกำไรได้ แต่ถ้าสมมตินะด้วยความซวยของคนคนเรามันซวยมันมีสมมตินะ เฮ้ยโอเคถึงจุดตัดไอ้นัตเต้บอกว่าให้มันได้ใช่ไหมกดงี้ปุ๊บอ้าวแต่พอดีจังหวะไม่ดีแม่งขึ้นไปปื๊ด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 เป็นอย่างนี้มันมีเพราะฉะนั้นความขาดทุนมีนะครับต้องบอกก่อนนะคนเรามันก็มีโอกาสขาดทุนด้วยเหตุผลนี้เหมือนกันนะเดี๋ยวจะหาผมนู่นนี่นั่นนะ เพราะว่าคุณรู้ทางจุดเข้าแต่คุณไม่รู้จุดออก นี่คือจุดเข้าแต่คุณแบบแม่งไม่รู้จุดออกเรียบร้อยเลยขาดทุนเลย ถ้าปล่อยต่อไปขาดทุนยาวเลยถูกปะอันนี้คือจุดเข้านะนี่คือจุดเข้าอ่ะปิดไปแต่สมมุติถ้าคุณรู้จุดออกล่ะคุณรู้แหละอ่ะผมบอกแล้วผมแนะนำไปแล้วนี่คือเข้าใช่ปะจุดเข้าปุ๊บแล้วก็หยุดตรงนี้ปุ๊บคุณได้กำไรแล้ว 100% แต่ถ้าคุณออกไม่ถูก บุ้งคุณขาดทุนแล้ว ต่อให้วันนี้คุณรู้แล้วจุดเข้าคือจุดไหนแต่ถ้าคุณออกไม่ถูกคุณก็ขาดทุนเหมือนเดิม เห็นไหมมันยังมีความยากอยู่นะครับผมถึงบอกว่ายังไม่ต้องรีบแบบเข้าใจอะไรมากเอาง่ายๆก่อนเอาง่ายๆก่อนทุกคนเห็นจุดเข้าแล้วเนอะเห็นจุดเข้าแล้วเนอะนี่อย่างสมมติอันนี้มันตัดกราฟดิเนี่ยเห็นไหมมันตัดสองจังหวะเลยตัดเส้นลายเทนตัดสีเขียวตรงนี้2อันเนี่ยมันจัด2จุดเลยเห็นไหมเพราะฉะนั้นถ้าเป็นผมก็จะกดซื้อแล้วตรงนี้ปึ๊บมึงตัดแล้วนี่ผมกดซื้อเลยน่าจะประมาณนี้ แล้วถ้าผมออกใช่ป่ะผมถ้าผมออกใช่ป่ะผมก็น่าจะออกประมาณ ค้างแป๊บนึงครับทุกคน แป๊บนึงค้าง ประมาณนี้ปึ๊บแล้วถ้าผมจะออกใช่ไหมครับผมจะออกตรง ประมาณนี้ ถ้าผมออกประมาณนี้เรื่องจริงอันนี้คือเรื่องจริงที่ผมรูปแบบจริงผมเชื่อว่าตรงนี้หลายๆคนมองออกแล้วว่าผมออกตอนจุดไหนอันนี้ถูกไหมนะอันนี้มองออกนะทุกคนผมเชื่อว่าทุกคนมองออกแล้วเราไม่ได้พูดอะไรกันมากแต่ว่าบางคนบอกว่าอ้าวแล้วอย่างนี้ช็อตนี้ดูยังไงอ่ะมึงบอกว่าเนี่ยจังหวะเนี้ยลงใช่ป่ะกูก็ซื้อเลยซื้อตามที่มึงพูดเลยปึ๊บสุดท้ายจังหวะออกมึงจริงๆคืออยู่ตรง นี้อ้าวขาดทุนน่ะ <laughs> ขาดทุนน่ะ มันไม่ 100% นะครับมันไม่ 100% นะครับแต่มันมีวิธีดูอีกเพื่อเพิ่มโอกาสอีกจังหวะหนึ่งแต่ผมขออนุญาตพูดในคลิปถัดไปถ้าผมบอกแค่ว่าเฮ้ยเจอจุดตัดซื้อเจอจุดตัดขายเนี่ยครับมันมีโอกาสที่คุณจะขาดทุนเห็นไหมกดตัดปุ๊บคุณต้องรีบขายไปออกปิดปุ๊บเรียบร้อยขาดทุน แต่ถ้าอันนี้ปุ๊บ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 เข้าจุดตัดนี้ไปออกจุดตัดนี้อ้าวได้กำไรแต่ออกเข้าจุดตัดนี้ออกจุดตัดนี้อ้าวขาดทุนดังนั้นมันยังมีอีกอันนึงครับที่เราต้องดูผสมกันไปนะครับมีจุดเข้าก็คือเล่าไปแล้วมันเป็นจุดตัดนะจุดตัดแล้วก็จุดนั่นแหละจุดเข้าเข้าไปเลยแต่จุดออกเดี๋ยวผมมาเล่าให้ฟังในคลิปถัดไปดีกว่าที่ว่าเป็นคลิปที่4ของ Mitrade ซึ่งจะเป็นคลิปสุดท้ายของซีรีส์ Mitrade แล้วนะเดี๋ยวมาดูกันว่าผมจะเอาเทคนิคการจุดออกออกยังไง ผมพยายามมากนะครับที่จะทำคลิปในมุมที่เข้าใจง่ายที่สุด ง่ายๆเอาแบบง่ายๆเลยเอาแบบว่าคนที่เข้าใหม่ก็เข้าใจได้หลายๆครั้งผมรู้สึกว่า เขาบอกหูอยากให้ทุกคนรู้จักพวกนี้นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแต่ว่าทำไมนักวิชาการหรือคนที่มีความรู้จริงๆถึงออกมาพูดในมุมที่ภาษายากเหลือเกิน พอใช้ภาษายากเกินไปคนก็ไม่อยากเข้ามาตรงจุดนี้แล้วทั้งที่ใจเขาบอกว่าเนี่ยอยากให้เข้ามานะนู่นนี่นั่นแต่พอมันยากปุ๊บแม่ง เข้าไม่ถึงจริงๆเหมือนพระเครื่องอ่ะตอนนี้ผมเข้าพระเครื่องนะบอกเลยครับว่าโคตรยากเลยภาษาอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดเลยแต่ผมก็จะทำคอนเทนต์เกี่ยวกับพระเครื่องแล้วก็อธิบายให้ฟังว่าพระแท้รูปแบบเป็นยังไงอะไรยังไงแบบง่ายๆไม่ต้องมาพูดเลยครับผมนี่สวยชัดคมดูง่ายเอาให้มันชัดๆไปเลยนี่ดูตัวตัดนู่นนี่นั่นเดี๋ยวผมจะพยายามหาเทคนิคแล้วก็มาพูดให้มันง่ายที่สุดในทุกๆอย่างที่ผมศึกษาเลยจริงๆ ในเมื่อผมมาทางนี้แล้ว ผมก็จะพยายามทำอะไรให้ง่ายที่สุด ให้ง่ายที่สุดเพื่อให้ FC ทุกคนได้เห็นว่าไอเรื่องที่ยากๆไอเต้แม่งทำให้ง่ายได้ จบสบายใจ วันนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามครับ เดี๋ยวไงเจอกันใหม่คลิปหน้านะ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ คลิปหน้า Mitrade คลิปสุดท้ายแล้วนะ เดี๋ยวมาเจอกัน สวัสดีครับ